สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแบงค์ยี่สิบบาทที่ได้รับซื้อในราคาสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการผลิตแบงค์ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาสิบบาท แบงค์ห้าสิบบาท แบงค์ร้อยบาท แบงค์ห้าร้อยบาท หรือ แบงค์พันบาทนะครับ ในการผลิตนั้นจะใช้กระดาษแผ่นใหญ่มากเท่ากับกระดาษหนังสือพิมพ์ โดยจะพิมพ์มาให้เต็มแผ่นนะครับ กระดาษจากใช้เครื่องตัดกระดาษตัดออกมาเป็นขนาดที่ต้องการนะครับ การผลิตแบงค์ไม่ได้ผลิตทีละใบสองใบนะครับ จะผลิตทีละหลายสิบใบ หรือหลายร้อยใบภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ การผลิตจำนวนมากทำให้เกิดการผลิตผิดพลาด เนื่องจากเครื่องจักรไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ และคนไม่สามารถตรวจสอบได้ทันทีนะครับ สำหรับเลขกำกับก็ ดูได้จากภาพเลยทีเดียวนะครับ ว่า อันไหนมีราคาอันไหนไม่มีราคานะครับ แบงค์ยี่สิบบาทใบนี้ถ้าสังเกตให้ดีก็เหมือนกัน กับแบงค์ยี่สิบบาททั่วไปนะครับ แต่ความพิเศษของแบงค์ใบนี้จะอยู่ที่เลขกำกับธนบัตร ตัวเลขด้านบนและด้านล่างมีการตัดขอบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยคาดว่าจะมีอีกหลายแบงค์ มีการผลิตผิดพลาด เพราะมีตัวเลขของแบงค์ฉบับนี้และฉบับอื่นมาด้วยนะครับ โดยการผลิตภาพแบบนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้กับแบงค์ชนิดราคาไม่ว่าจะเป็นแบงค์ราคาห้าสิบบาท ชนิดร้อยบาท ชนิดห้าร้อยบาท และชนิดพันบาทนะครับ การผลิตผิดพลาดนี้จะเกิดจากกระบวนการพิมพ์เลขกำกับธนบัตรโดยคาดว่าใส่กระดาษไม่ตรงนะครับ และ ล็อกเครื่องพิมพ์ไม่ตรง แบงค์ที่มีเลขกำกับพิมพ์ตกขอบร้านป๋าหนันจิวเวลรี่นะครับ ให้ราคาถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ สรุปแบงค์ยี่สิบบาทที่ใช้เลขกำกับตกขอบนี้เกิดจากกระบวนการผลิตคาดว่าไม่ว่าจะเป็นอีกหลายฉบับ ที่มีเลขกำกับตกขอบโดยจะผลิตผิดพลาดนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้กับแบงค์ชนิดราคาอื่นๆที่ร้านป๋าหนันจิวเวลรี่ซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ